สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว พี เอส ไอ ทางช่องเปิดโลก พี เอส ไอ เก้าสิบ ครับ ศูนย์การค้า ดี เอ็ม Quartier ร่วมกับชมรมสานใจสายใยผ้าซิ่น จัดงานแพรพันธุ์ไทย สายใยแห่งพระบารมี เพื่อส่งเสริมเอกลักษณ์ความเป็นไทย เสน่ห์แห่งผ้าไทยที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เนื่องในโอกาสเดือนแห่งวันแม่เดือนสิงหาคม โดยภายในงานทางร้าน Mundara Luckystone and Thai Silk โดยนางรัศมีวดีสอนแก้วเจ้าของแบรนด์และดีไซเนอร์ ได้รับเกียรติเข้าร่วมงานออกร้าน พร้อมแฟชั่นโชว์ ชุดผ้าไหมไทยดีไซน์ร่วมสมัย และเครื่องประดับภายใต้คอนเซปต์ มันดารากับดินแดนมหัศจรรย์แห่งเทพนิยาย แสดงแบบโดย Missus Tourism Queen International สองพันสิบเก้า และนางแบบกิติมศักดิ์สำหรับผู้สนใจสามารถเข้ามาเลือกชมสินค้าและเครื่องประดับได้ที่ร้าน Mundara Luckystone and Thai Silk ชั้นหนึ่ง โซนโฮมโปรศูนย์การค้าพาราไดร์พาร์คศรีนครินทร์หรือโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สี่ ห้า สอง เก้า สอง เก้า
สวัสดีค่ะ Mundara Luckystone and Thai Silk นะคะ วันนี้ที่มาในงานแพรพันธุ์ไทยสายใยแห่งพระบารมีเนี่ย เพราะอยากมามากเป็นครั้งแรกเลยค่ะ เพราะว่าดั้งเดิมแล้วร้านเราเนี่ยทำเรื่องเครื่องประดับ เครื่องประดับพลังธรรมชาติ ตามราศีตามเดือนเกิดนะคะนำมาเป็นชุดโอริวันตามจินตนาการของร้านเราค่ะ แล้วมาตอนหลังเนี่ยนะคะ เริ่มมีเกี่ยวกับผ้าไหมที่เราเก็บไว้ อยากเอาออกมาโชว์ และได้ออกแบบให้เหมือนเทพนิยายตามจินตนาการเช่นกันค่ะ เลยเลือกงานนี้เป็นงานแรกของร้าน Mundara Luckystone and Thai Silk ค่ะ แล้วได้พบกับนางแบบทั้งลูกค้า วี ไอ พี และน้องๆ แล้วก็นางแบบตัวจริงที่สนับสนุนรายการนี้ให้มันดารา ขอให้ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ เครื่องประดับของพี่เนี่ย ก็ไม่เชิงสายมูนะคะ พี่เป็นคนเล่นหินมาตั้งแต่สาวๆ เชื่อเรื่องพลังธรรมชาติ เพราะได้เกิดกับตัวเองคือไหมทอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นคนชอบออกแบบ ก็เลยนำหินเหล่านี้ มาออกแบบตามที่เราพอใจออกมาแล้วได้รับการตอบรับดีมาก เลยไปจาก งานนี้ไม่ได้เลยค่ะ ค่ะ ร้าน Mundara Luckystone and Thai Silk นะคะ อยู่ที่ห้างศูนย์การค้าพาราไดซ์ชั้นหนึ่งค่ะ จะทำไปเรื่อยๆ ถ้าถ้ายังมีลูกค้าที่ต้องการอยากให้มันดาราออกแบบอยู่ แต่ก็คงจะไม่กี่ปีนี้แหละค่ะ เพราะอายุเยอะแล้ว <laughs> ค่ะอยากจะไปเที่ยว มีมีเบอร์โทรศัพท์ก็คือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สี่ ห้า สอง เก้า สอง เก้า ค่ะ แล้วก็สำหรับแฟนเพจนะคะ Mundara Luckystone ค่ะ แล้วก็เพจก็คือ Mundara Luckystone เช่นกันค่ะ